ทางนั้นก็ต้องที่ไปให้ไปใส่สุดแล้วก็ได้น้ำคนละหนึ่งขวดที่บอกเพิ่นเอามาไปพุ่น
ตอนนี้ขึ้นมาฮอด
มามามา
ฮอด
อันยังน้ำเพิ่นไปพุ่นเลย
ซื้อปีแล้ว เดี๋ยวเตรียมขึ้นไปเลย
น้ำน้ำพนักงานก็จะไปเลย เอากล้องนั้นไปดู
เดี๋ยวตอนนี้กำลังขึ้นไปเนาะ
สบายดี ตอนนี้เราอยู่น้ำเปียนอยู่ละป่าเด้อ ตอนนี้เราซื้อปีแล้วเนาะ เป็นทีมงานทั้งหมดสามสิบเก้าคนเนาะสามสิบแปดคนนี่เนาะ อันนี้เป็นปีรวมทั้งหมดเลยเนาะ อ่า มีอยู่สี่รายการมา
ไป พร้อมบ่พร้อมบ่ อันนี้ไกด์เนาะไกด์นำเที่ยวแนะวิธีอัน
แม่ตอนนี้กำลังสาธิตวิธีการนำไซเดอร์อันนี้คือคันเร่งเนาะ
สาธิตวิธี
อันนี้ก็คืออ่าเบรกเนาะเขาพูดได้สองอย่างก็คือเบรกกับเหยียบไปเลย
อ๋อ ฮ้อนแท้วะ <laughs> นี่เตรียม ออก เลี้ยวเลี้ยว คอยขี่เด้อต้องมีสติตัวใดเบรกตัวใดตัวคันเร่ง เร่ง พ้น นี่เตรียม ออก เลี้ยวเลี้ยว คอยขี่เด้อต้องมีสติตัวใดเบรกตัวใดตัวคันเร่ง เร่ง พ้น อันนี้ประมาณนี้นะ
บ่ต้องเอาความไว้ล่ะเนี่ย
ยับ ยับขึ้นมาจับประมาณนี้นะโอเคมาจับมันตัวนี้จับ โอเคพร้อมละเอา ไปเด้อไปเด้อ คนต่อไป
ผู้ใดที่ว่าฟังกฎระเบียบแล้ว
ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ยินกฎระเบียบแล้วเสนอ สบายดีเนาะนี่ทีมงาน เออ งามสุดๆเลย นี่ ผจญภัย มวนมวนมวน น้ำเปลี่ยนเดียวละป่าเด้อนี่เด้อขี่โลนเลอลงมาแล้ว